เดี๋ยวพามาดู ต้นทุเรียนนกครับทุเรียนบ้านนะครับ ว่าหลังจากที่ ลงปลูกพื้นดินลงไปแล้วปลูกเม็ดเนาะ เกือบ3 เดือนนะครับ วันนี้วันที่14วันที่20ก็ครบ3 เดือนพอดีว่า เขาจะได้แค่ไหนนะครับ เป็น เมล็ดนะครับ ลงเพาะปลูกด้วยเมล็ด เป็นทุเรียนป่าหรือเรียกว่าทุเรียนนกนะครับ อันนี้จะเป็นต้น ทุเรียนนกที่โตที่สุดนะครับ จะได้อยู่ประมาณนี้ก็หลุมหนึ่งผมจะลงอยู่4 ต้นนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะเพิ่มถ้าเหลือนะ จะเพิ่มทุเรียนนกอีก ตรงนี้นะครับ อีก เม็ดหนึ่งก็ เป็นทุเรียนบ้าน1 2 3เหลี่ยมนะครับ3แล้วก็ทุเรียนนกอีก1 2ครับ อันนี้ก็จะไว้เสริมขากับ ทุเรียนนกนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดู ต้นทุเรียน บ้านนะครับ ว่าต้นโตที่สุดจะได้อยู่ประมาณไหน ในระยะเวลา3 เดือน เดี๋ยวอีกประมาณ6 เดือนเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกที ผมว่าทุเรียนบ้านน่าจะโตเร็วกว่า ค่อนข้างมากเลย ก็อาจจะต้องมีการ drop ตัดยอดนะครับ ให้ทุเรียนนกโตทัน ตัดให้เขาแตกกิ่งด้วยแหละ เพราะว่า ให้มันเป็นพุ่มครับร่างจะได้ขยายดี ประมาณ2 คืบแล้วนะครับ2 คืบกว่าแล้ว นี่ครับ3 เดือนวันที่20นี้ก็3 เดือนนะครับ อีกประมาณ6 วันครบ3 เดือน ก็ตรงนี้ทุเรียน นกเขาจะตายไปนะครับ เพาะไม่ขึ้นตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น เม็ดในยายปรางนะครับ หลุมหนึ่ง ลงไว้อยู่ประมาณ นะครับ4 เมตร 5 เมตร ดูก่อนว่าเม็ดนกจะพอไหม อันนี้เป็นเม็ดที่ผมซื้อมาที่หลังเนาะเอามาไว้เผื่อปลูกเสริม ก็มีงอกบ้างไม่งอกบ้างนะครับแล้วแต่สภาพความชื้นอากาศของเขา อันนี้งอกแล้ว ก็ห่างกันประมาณ น่าจะเดือนกว่าๆเริ่มขึ้นแล้ว สำคัญเลยนะครับแสงต้องได้นะครับ ถ้าแสงไม่ได้คือเขาจะไม่งอก แล้วก็เรื่องความร้อนอย่ามากเกินไป อันนี้ก็เริ่มแตก กำลังจะแตกกำลังจะขึ้น อันนี้ก็ งอกแล้วแหละแต่ผมจะให้เขาออกธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเคยแกะแล้ว ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่ามันโดนแดดหรือเปล่ามันเหี่ยว หรือว่ามีพวก อะไรอะพวกจิ้งหรีดพวกอะไรพวกนี้มันไปกิน เนี่ยครับ อันนี้ที่ผมปลูก แซมทีหลังเนาะ ต้นเก่านกมันเหยียบหัก มันหักแล้วมันแคระไปเลย ผมก็เลยปลูกใหม่ไปเลย ว่าเม็ดเรามีค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เนี่ยนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นทุเรียน นก หรือทุเรียนป่าแล้วก็ปลูกแซมด้วยทุเรียนบ้าน อันนี้เป็นทุเรียนบ้านนะครับ ฝั่งโน้นก็เริ่มทยอย งอก ทยอยขึ้นแล้ว แต่อาจจะช้ากว่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้ผมได้เข้าออกดูประจำนะครับ ส่วนฝั่งนู้นนานๆไปดูทีปลูกธรรมชาติไปเลย อันนี้ดูเหลืองๆหน่อยเนาะ น่าจะเป็นเพราะว่าเขาชื้นเกินไป มีรอย ขี้นกหรือเปล่า ไม่ขี้นกก็เป็นหอยทากครับ ระวังหอยทากให้ดีด้วย หอยทากชอบกินใบ เดี๋ยวว่างๆจะมาดึงหญ้าออกหน่อย ให้เขาโล่งๆโปร่งๆหน่อยนะครับ ให้ได้รับแสงให้เพียงพอ ไม่เช่นนั้นใบเขาจะเหี่ยวเวลาโดนแดดแรงๆ ให้เขาหัดรับแดดนะครับ ก็โอเคครับ อีกประมาณ เดี๋ยวพอเข้าเดือนที่6เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกทีว่าต้นมันจะโตได้แค่ไหน ก็อาจจะได้ เดือนที่6เดือนที่8อาจจะมีการ เรียกว่าอะไรอ่ะ การทาบกิ่งแล้วนะครับ การรวมโคนนะครับ ให้เป็นโคนเดียวกัน โอเคครับ สวัสดีครับ